และเกมนี้ผมเป็นหมายเลขสี่ห้าหกนะ คือเกม Squid Game ซีซั่นสี่ที่จริงมันก็มีหนึ่ง สอง สาม สี่แหละ แต่ว่ามาเล่นเวอร์ชันปัจจุบัน เอ้ยเขาเรียกว่าเวอร์ชันเหรอ ภาคสี่ซีซั่นสี่เออ เรียกซีซั่นแล้วกัน โอเค เราเข้าประตูนี้ไป นี่เป็นเกมโดดเชือก มาวะใครจะไปก่อนวะเพื่อน เฮ้ย ไป หยุดหยุดหยุดปุ๊บ นี่ เซียนโดดเชือก เฮ้ย มันเร็ว มันเร็ว ฟุบ เฮ้ย มันตกแล้วว่ะ ฟ้า สวยสวยสวย เฮ้ย นี่ เป็นไง โชว์เทพหน่อยเว้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันเร็วจังวะ เฮ้ย ชุบ ไป รอดรอดรอด สวย ปึ๊บ ปึ๊บ เนี่ย ง่ายเกิน ไป ด่านนี้แหละ ยากชิบหาย มา ต้องให้มัน ปึ๊บ ประมาณนี้ เออ ไป โดน เอ้ย เอาว่ะ ชนะ ต้องไปอีกเหรอ เป็นไงรอบเดียวผ่านเลยอะดิ โบลิ่งก็มา ปึ๊บ ปึ๊บ เป็นไง ไปวิ่งเว้ย จะผ่านแล้ว สวยผ่านผ่าน เป็นไง เรียบร้อยผ่าน โอ้ ตอนนี้เงินในหมูก็ สองพันเก้าร้อย ละ เราจะรวยแล้วเว้ย รอบนี้เราต้องเป็นเศรษฐี ไป ไปเกมต่อไปดีกว่า ต้องเป็นอันดับหนึ่ง หุ้ย เกมเข้าห้อง โอ้โห ชิบหายละ ตึ๊ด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  เอาอะไรอ่ะ ฮะ ต้องไป เอ้า เก้าอี้ดนตรีหรอกเหรอ โอ้เชี่ยอะไรวะเนี่ย โอ้ กูนั่งทัน กูนั่งทัน สวยสวยสวย กูนึกว่าเข้าห้อง โอ้โห ตอนนี้เหลือสี่ตัว ไปยืน เอาไงดีวะ ห้าตัวเหรอ ไป นั่ง สวย มาแล้ว มันไม่ทัน ไม่ทัน พวกนี้มันไก่ พวกนี้มัน เอ้ย เรียบร้อย มา รอบนี้เหลือ หนึ่งตัว ตัวเดียว โอ้ แล้วยืนอยู่อย่างเงี้ยเราก็รอดแล้วเนี่ย มา ลอง มาละ เรียบร้อย โอ้ย รอดเว้ย เงินในหมูเหลือ สี่พันสี่ร้อย แล้วคนเหลือน้อยมากเลย ไป ไปเกมต่อไปเลย ยูฮู นี่ยังไงวะเนี่ย อ๋อ ไอ อะไรอะ เกมไอ้นี่ หาทางออกแล้ว แล้วก็มีด ต้องไปทางไหนก่อนวะ เฮ้ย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  ไปแล้วกู กูหนี กูหนี เฮ้ยเฮ้ย เพื่อน เพื่อน หนีให้ได้นะเว้ย เราต้องไปทางไหน ทางนี้เหรอ เฮ้ย เอา ทางนี้หรือเปล่าโอ้โดนอะไรวะเอ้า โดนอะไรวะ เอ้าออกไปได้ด้วย โอ้อะไรเนี่ยมุมบั๊กเกิน ฉันลงไปทางไหนวะ มันเขาวงกต เนี่ยเนี่ยไอจุด mark เขียวๆเนี่ยมันต้องไปทางไหน เดี๋ยว ว่ากูโดนอะไร เอา แล้วกูโดนอะไรวะตอนนั้นน่ะ เนี่ย มาทางนี้ เรียบร้อยไม่ทัน เอ้าปกติเอาชีวิตรอดก็ได้ไม่ใช่วะอ๋อไม่ได้เฮ้ยเกมดีเกมดี ให้ห้าดาว ไปเราต้องไปตรงไหนก่อน เดี๋ยวทางนี้เหรอประตูเนี้ย อ๋อง่ายเกินปะวะ เข้าไปก็รอด ตอนนี้เงินในหมูมี ห้าพันเก้า เข้าประตูเกมใหม่ เกมอะไรวะ นี่เป็นยิงผู้คุมเหรอ เฮ้ย อ๋อนี่ไง ยิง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  ยิงมันเอ้ยสวย ตุ้ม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 ไม่โดนยิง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 เออ เอ้ยนั่นน่ะนี่โดดมายิงเลยเป็นไง โหดเกินเราต้องฆ่าสิบคน มาดิ เหลือตรงไหนอีกวะ โอ้ เฮ้ยมันต้อง เฮ้ยชนะ โอ้เหลือเหลือเรากับใครวะนะ เหลือเรากับ สี่หกศูนย์ สี่ศูนย์ห้า ไปนะกีฮุนจะรอดหรือเปล่าไปรอดู เฮ้ยเอ้า เมื่อกี้มึงเหลือสองคนแล้วทำไมมีหลายคนอย่างวะ ไม่เป็นไรแค่เกมท่องไว้ โอ้ยโอ้ยเรามีเลื่อยอะมีเลื่อยนะมีเลื่อยนะ นี่ไง โอ้ยนี่ไง นี่นี่นี่อ้อ มาดิ ว้าตายตายเถอะ นี่ไง นี่ เอา หมดเวลา อ๋อเปลี่ยนด่านดาบดาบดาบ นี่ ฟอฟัน มาดิใครมายุ่งวะฮะ จัดการแม่งเลย เหลืออีกสองตัวมีขวานวะไม่ต้องเก็บแล้ว กูไม่ต้องเก็บแล้วไม่ต้องเก็บแล้วไม่ต้องเก็บแล้ว ไม่ต้องเก็บแล้ว กูไม่ต้องเก็บแล้วมาดิมาเดี่ยวเลยมาเดี่ยวเลย มาเดี่ยวเลยครับ เอ้ย เอ้ย เราชนะเลยเปล่าวะ เฮ้ยเหลือเราคนสุดท้าย โอ้เรียบร้อยเราชนะ เอ้ย you win you win ชนะแล้วมีมินิเกม มีมินิเกมอะไรบ้างวะ นี่เอ้ยเราอยากเล่นกับสะพานแก้วอะ ใครจะไปก่อนวะ ไปไปก่อนเลย เฮ้ย ถูกว่ะ เอาเอาเอาโอ้ อะไรวะเนี่ย เอาใหม่ เอาใหม่ ปึ๊บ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  ลากยาว ไป ไป เฮ้ย มันง่ายว่ะ อ้าว ไปเพื่อนไป ไปเลย เออ อย่างนั้นแหละ ไป กูว่าตรงด้านหน้า อ้า มา ไม่ผ่านไม่เลิกเกมเชี่ยนะ ไป ไปไปก่อน ไปเว้ย เสื้อส้ม เฮ้ย รอดว่ะ ไป หน้า ขวาร้ายซ้าย ดี ขวาร้ายซ้ายดี มาเลยคุณผู้หญิง ไป เอ้ย เอาว่ะ เอาเอาเฮียอะไรเนี่ย เอ้า มา ขวาร้ายซ้ายดี เออ ขวาร้ายซ้ายไม่ดี ไป เอากูยืนให้ดูมึงจะกระโดดไปทำไมตรงนู้น ตรงด้านหน้าเนี่ย นั่นไง ขวาร้ายซ้าย ซ้ายดีว่ะ เอากูก็ยืนให้ดูเนี่ย เออ ไป เอา เอาเชี่ยอะไรเนี่ย